ครับก็ กราบสวัสดีนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผมนะครับ เช่นเคยนะครับ กับช่องบ้านสะพาทำเนาะ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมา แนะนำนะครับ วิธีล้างคาบูนะครับ เลื่อยยนต์นะครับ เลื่อยยนต์ สามพันแปด ห้าพันสองนะครับ หลักๆก็ล้างคล้ายๆกันนะครับ ไม่ไม่ต่างกันนะครับ แต่แต่เครื่องนี้นะครับ เป็นเป็นเครื่อง สามพันแปดนะครับ แต่ว่าใส่ ใส่ระบบคาบูของห้าพันสองลงไปนะครับ ก็เลย อ่าจะไม่มีตัวแยกนะครับ สายน้ำมันก็ค่อนข้าง ที่จะแข็งมากแล้วนะครับ ถึงรูจะ มีรูอากาศเข้าในถังน้ำมัน แต่ก็ยังตัดได้นะครับ เพราะว่า เขาไม่ได้ใช้ระบบแยกเนาะเพื่อแยกน้ำมันขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นการดูด ดูดน้ำมันสายเดียวนะครับ ดูดขึ้นมาจากสายนี้สายเดียวเลยนะครับ ล้างแล้วก็จูน ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ นะก็ออกมาแล้วนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ คาบูห้าพันสองครับจะมีจะมีตัวแวคคัมนะอยู่หัวฝานะครับ ค่อนข้างที่จะสกปรกนะครับ ก็ ก่อนที่จะแกะนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆล้างก่อนเนาะล้าง ทำความสะอาดพวก เศษขี้เลื่อยก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราแกะเลยอ่ะ เศษขี้เลื่อยพวกนี้อาจจะเข้าไปในรูเล็กๆนะครับ แล้วมันไม่ออกนะครับ บางทีล้างแล้วมันออกไม่ไม่ออกมาเลยนะครับ ก็ ต้องเราต้องล้างข้างข้างนอกก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาบูอะไรก็แล้วแต่เนาะคาบูมอไซค์ก็เหมือนกันครับล้างนอกล้างนอกก่อนนะครับ ล้างเสร็จแล้วค่อยแกะนะครับ จะดีกว่า ครับหลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วเนาะก็ เราจะแกะนะครับ แกะดูผ้าปั๊มนะครับล้างผ้าปั๊มข้างในนะครับ แกะฝาบนนะครับ ฝาบนแล้วก็ ฝาล่างนะครับ ฝาล่างจะเป็นเอ่อ ผ้าปั๊มสำหรับ เอ่อ เขาเรียกว่าผ้าปั๊มสำหรับดูดน้ำมันดันน้ำมันนะครับ ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้จะก็ เอาไว้เปิดปิดน้ำมันนะครับ เปิดปิดน้ำมันเหมือน เหมือนถ้วยลูกลอยของของมอไซค์ครับ ตัวนี้ตัวข้างล่างนะครับ ก็ผ้าปั๊มก็โอเคอยู่นะครับ ก็ยังไม่ ยังใช้ได้นะครับ ยังไม่แข็งนะครับผ้าปั๊ม ฝุ่นก็เข้ามานิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะนะครับฝุ่น แกะดูผ้าปั๊มตัวล่างกันนะครับ เราจะเช็คเช็ครั่วนะครับ เช็ครั่วนะครับว่า สามารถ อุดน้ำมันได้ไหมนะครับ ปล่อยน้ำมันได้ไหมนะครับ แล้วก็เทเทน้ำมันลงไปนะครับ เทน้ำมันลงไปเสร็จแล้ว แล้วก็สังเกตดูนะครับว่าเขาเขาขังน้ำมันอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วเราก็ลองเอาไขควงกด กดตรงหางนะครับ กดดูนะครับว่าเขาปล่อยน้ำมันดีไหมนะครับ นะครับ แล้วก็มาดูข้างบนด้วยนะครับ เทลงรูรูกรองนะครับตรงตรงรูใหญ่ๆนะครับ อ่า ขังน้ำมันอยู่ไหมนะครับ แล้วเราก็กด กดเหมือนเดิมนะครับ อ่าเขาปล่อยน้ำมันได้ได้ดีไหมนะครับ สำหรับคาบูตัวนี้ก็ อ่ายังโอเคอยู่นะครับ ยังไม่มีอะไรผิดแปลกนะครับ ถ้าสมมติเครื่องของ เพื่อนๆท่านไหนนะครับอ่าประมาณว่าบิดไม่ออกเร่งไม่ขึ้นหรืออะไรครับ เพื่อนๆก็ต้องแกะ ตัวนี้นะครับ อ่าเขาเรียกว่าตัวจูนนะครับ ตัวจูน ตัวจูนรอบรอบต่ำกับรอบสูงนะครับ L L กับ H นะครับ ปกติถ้าเราจูน จูนใหม่ๆเลยนะครับ ถ้าถอดออกแล้วเราก็ต้อง จูนรอบครึ่งนะครับ ถ้าล้างเราก็ต้องจูนรอบครึ่งแล้วก็สตาร์ทเครื่องดูนะครับ แล้วก็ เราก็ต้องจูน จูนหาเอานะครับเนี่ยตัว L กับตัว H เนี่ย สองสองตัวนี้นะครับน็อต น็อตคนละเบอร์นะครับ อ่าถอดมาแล้วก็อ่าไม่มีทางที่จะใส่ผิดได้แน่นอนนะครับ เขา fix มาแล้วนะครับ แต่แต่คาบูบางยี่ห้อ อ่าเขาก็เป็นเป็นเบอร์เดียวกันนะครับเหมือนเหมือนกันใช้กันได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องสังเกตอีกทีหนึ่งนะครับว่า ปลายเข็มตัวนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยครับ มันยาวเท่ากันไหมนะครับ แล้วก็เทน้ำมันดูเข้าไปดูเหมือนกันเหมือนเหมือนเดิมนะครับ อ่าสองรูนี้ตันไหมนะครับอ่าไม่ตันนะครับ ไม่ตันใช้ได้นะครับ ล้างก็ไม่ยากครับเหมือนเหมือนล้างคาบู อ่าผ้าปั๊มธรรมดาครับเหมือนล้างคาบูพวกเครื่องตัดหญ้าอะไรเงี้ยครับ เครื่องพ่นยาอะไรเงี้ยครับ เหมือนเดิมครับไม่ต้องเป่านะครับสลิด สะบัดสะบัดออก เสริมนิดนึงนะครับ บางท่านนะครับ ที่เอา เครื่องมาให้ซ่อมนะครับ บอกว่าจูนไม่ได้นะครับ จูนไม่ได้หรือว่า เร่งเองแล้วก็จูนไม่ลงอะไรทุกอย่างนะครับ เนี่ยสาเหตุมันเป็นจาก ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยเป็นจากตรงนี้ได้เหมือนกัน บางท่านนะจูนคาบูนะครับ จูนแรงเกินไปนะครับไอ้ปลายตัวนี้หักนะครับ หักแล้วมันไปอุด รูข้างในไว้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถจูนได้นะครับ ต้องถึงขั้นต้องถึงขั้นเปลี่ยนคาบูก็มีนะครับนี่ต้องระวังนะครับ เวลาเวลาหมุนก็หมุนเบาๆนะครับ อย่าหมุนแรงนะครับ เนี่ย อย่าให้ปลายเข็มตัวนี้หักได้นะครับ เคยเจอมาแล้วเนาะ ก็ฝากไว้เนาะก็ ประกอบนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ไม่ยากเนาะก็ เช็ดให้แห้งครับผ้าสะอาดนะครับ ก็มีถ้าใครมีปั๊มลมก็จะดีมากนะครับ ผม ไม่มีนะครับทำอยู่ ไรนานะครับ ก็ทำให้สะอาดที่สุดนะครับ แล้วก็ผ้าเช็ดนะครับ เช็ดค่อยๆนะครับ ประกอบ ประกอบตามรูนะครับ ที่เขา เอ่อ เขามีรูของเขาอยู่นะครับ ก็ฝาใส่ฝานะครับ ฝาก็ล้างก่อนนะครับ ผมผมยังไม่ได้ล้างฝาเลยเนี่ยล้างก่อน คาบูผ้าปั๊มชุดนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เอ่อผมซื้อมาเอ่อ ชุดละยี่สิบห้าบาทนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อืมนะครับ อ่าใครที่เล่นอ่าเลื่อยยนต์อยู่ก็ ควรมีติดไว้นะครับ ไม่เปลี่ยนนะครับ ยี่สิบห้าบาทซื้อใน อ่า ร้านค้าออนไลน์นะครับ อ่าแต่ว่าเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ ในร้านค้าออนไลน์เขาเขามีค่าส่งนะ คือผมผมซื้อมานะครับ ผมผมซื้อมาทีละเยอะๆนะครับ ซื้อไม่ใช่ซื้อแค่ แค่ผ้าปั๊มนะครับ ซื้ออะไรเลื่อยยนต์อะไรเครื่องตัดหญ้าอะไรเงี้ยมาด้วยด้วยกันนะครับ มารวมๆกันมานะครับ เขาก็จะ ส่งมา ค่าส่งก็สามสิบบาทนะครับ สั่งสิบอย่างก็สามสิบบาทนั่นแหละนะครับ มันจะคุ้มค่ากว่านะครับ ถ้าสั่งอันเดียวนะครับ สั่งอันเดียวแล้ว แล้วส่งมาเงี้ยไม่ไม่ไม่ควรนะครับ ไม่ควร ก็แถวบ้านก็ประมาณห้าสิบนะครับห้าสิบร้อยแล้วแต่ร้านนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ใช้อันเดิมนะครับ ยังไม่ยังไม่เสียเนาะก็ ใช้อันเดิมไปนะครับ ส่วน วิธี จูนคาบูนะครับ ก็ผมก็อาจจะเอาไปทำอีก เป็นคลิปหนึ่งนะครับ แต่แต่คลิปนี้ผมก็จะลงอยู่นะครับ ลงจูนด้วยนะครับ แต่แต่อีกคลิปหนึ่งอ่ะผมจะลงแค่จูนอย่างเดียวเพราะว่า พี่น้องบางท่านเขาอาจจะอยากรู้แค่จูนนะครับเขาก็ไม่ได้มาดูคลิปยาวๆนะครับ แต่อันนี้ผมจะลงแบบละเอียดเลยนะครับ ก็อาจจะยาวนิดนึงนะครับ อาจจะจะตัดอยู่นะครับ แต่ว่าก็ประมาณไม่เกินสิบนาทีนะครับ น้ำมันนะครับ ในกรณีที่ เพื่อนๆนะครับเอาเอาเลื่อยยนต์ จอดเลื่อยยนต์ทิ้งไว้นานๆแล้วนะครับ ก็น้ำมันก็อย่าลืมเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าน้ำมันอาจจะเน่าได้นะครับ ก็เททิ้งครับเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็เสริมนิดนึงครับ ถ้า คาบูของเพื่อนๆนะครับ จูนจูนไม่ค่อยได้นะครับ หรือว่า เดี๋ยวเร่งเองระดับเองนะครับ จูนไม่นิ่งนะครับเนี่ยบางทีก็อยู่ที่ลิ้นปีกผีเสื้อเหมือนกันนะครับเนี่ยตัวเนี้ย ตัวแกนอ่ะ ตัวแกนมันสึกแล้วนะครับ ตัวเสื้อแกนอ่ะ เนี่ยบางทีมันขยับได้นะแรงๆนะแล้วแล้วลมมันออกข้างๆนะครับ เนี่ยลมออกเยอะเกินไปนะครับ พุ่งไม่เข้าไม่เข้าห้องเครื่องนะครับ ก็มีโอกาสเป็นได้เหมือนกันนะครับ ก็ เป็นคาบูที่พังไปนะครับ เสียไปนะครับ สาเหตุในการ คาบูเสียก็มีมีหลายสาเหตุนะครับ ก็ อาจจะเพราะเข็มเพราะรูเพราะอะไรด้วยนะครับ หลายอย่างนะครับ ถ้าจูนจูนไม่ลงจริง ๆ แล้วก็ ก็อาจจะเสียนะครับ อ่าแล้วก็มาใส่ ใส่เข็มเข็มจูนนะครับ ตัวจูนนะครับ เขาจะมี อ่าตัวตัว H จะจะใหญ่กว่าตัว L นะครับ ก็ใส่ไม่ผิดแน่ๆนะครับ แล้วก็หมุนเข้าไปให้สุดเลยนะครับ สุดเลยนะครับ แต่แต่สุดแล้วก็นิ่งๆนะครับ อย่าอย่าหมุนแรงนะครับ เดี๋ยวเข็มหักนะครับ ถ้าสุดแล้วก็พอนะครับ อ่า ไม่ต้องหมุนแรงนะครับ หมุนยังไงก็ช่างนะครับ ยังไม่ต้องนับรอบนะครับ ครับก็ลมแรงนะครับ ขออภัยนะครับ บางทีผมก็ตัดคลิปออกเยอะก็เพราะว่าลมนี่แหละ อ่าเนี่ยครับ พอเราหมุนเข้าไปสุดแล้วใช่ไหมครับ อ่า เราเราไม่ต้องนับนับรอบเนาะตอนหมุนเข้าไปอ่ะ เรามาเรามาหมุนตอนนับออกนะครับ สมมติว่าขีดขีดอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ขีดอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราให้เราหมุนมาสักรอบครึ่งนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ เนี่ย ดูตามขีดนะครับ สมมติขีดนี้อยู่อยู่อย่างนี้อยู่เยื้องอย่างนี้ครับ ก็หมุนไปนะครับปึ๊บอันนี้ครึ่งรอบนะครับปึ๊บนี้รอบนึงนะครับ อ่า แล้วก็ลงมาอีกเป็นเป็นรอบครึ่งนะครับ อ่า อันนี้เหมือนกันนะครับ ครึ่งรอบปึ๊บหนึ่งรอบปึ๊บนะครับ อันนี้รอบครึ่งนะครับนี่ หมุนมาอย่างนี้ก่อนนะครับ รอบครึ่งนะครับ ให้ให้เครื่องนะครับ สตาร์ทติดก่อนนะครับ แล้วเราค่อยจูนอีกทีนะครับ เพราะว่าเครื่องแต่ละเครื่องไม่เหมือนกันนะครับ เอาแค่ติดก่อนนะครับ แล้วก็มามาเร่งมาสตาร์ทเครื่องเร่งแล้วก็ พอเร่งแล้วก็จูนอีกทีนะครับ ตัว vacuum เนี่ยมันมันอ่อนๆไม่รู้ มันยังดูดได้ไหม เดี๋ยวลองใช้ไปก่อนนะครับ นะครับประกอบนะครับ มันไม่มี สูตรตายตัวนะครับ การจูนคาบูนะครับ อย่าลืมใส่ ขาคันเร่งนะครับ ก่อนนะครับ ไม่งั้นจะใส่ยาก เครื่องแต่ละเครื่อง <coughs> อัตราการ กำลังอัด อัตราการกินน้ำมันนะมันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าคนใช้คนละคนกันนะครับ แต่ถ้าเครื่องใหม่ๆอ่ะ เครื่องใหม่ๆเขาเซตมาเรียบร้อยนะครับ คาบูของเขานะครับผมผมก็ไม่ได้ลองหมุนดูนะครับ ก็อาจจะประมาณนี้แหละนะครับคาบูใหม่ๆที่ที่ซื้อมาเพราะว่าไอ้คาบูใหม่ๆซื้อมามันมันเร่งมันก็ใช้ได้เลยนะครับ แต่ถามว่ามันดีไหมมันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าเรามาจูนเองนะครับ เพราะว่าเราเราชอบคนละแบบนะครับ เราก็ต้องจูนคนละแบบ บางคนชอบเร่งเครื่องบ่อยๆนะครับ บางคนชอบตัดแรงๆ บางคนชอบไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ไม่เหมือนกันนะครับ เครื่องก็จะทำงานคนละแบบนะครับ การสึกหรอต่างกันแน่นอนนะครับ ผมยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเลยอ่ะหมุนแค่นี้ก็พอไม่ต้องแน่นมากเนาะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนน้ำมันดีกว่า ก็ดมดูนะครับว่าน้ำมันเขาเอ่อเน่าหรือเปล่านะครับ น่าจะยังใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวผมลองก่อน ลองสตาร์ทดูก่อนนะครับ ผมไม่ได้ใช้นานแล้วเหมือนกัน ก็ ตั้งแต่ ไอ้ต้นไม้ล้มมันแหละครับ ต้นไม้ล้มใส่ข้าวใส่อะไรครับ ใส่นาข้าวใส่ป่ามัน ก็ตัดตัดแล้วก็ ลงนาเลยนะครับ ไม่ได้ยุ่งเลยนะครับ เพราะว่า ไม้ก็เต็มเตาอยู่นะครับ เผาก็เผายังไม่เสร็จไม่ไม่หมดนะครับ เหลืออยู่เตาสองเตานะครับ ก็เลยไม่ได้ไปตัดที่ไหนนะครับ เช็คไฟก่อนเนาะ ไฟก็มาอยู่นะครับ เห็นอยู่เนาะ ก็ ประมาณนี้ครับ เครื่องนี้ผมเทค ผมเทคน้ำมันอยู่ที่ น้ำมันออโต้ลูปอยู่ที่หนึ่งฝานะครับ ต่อหนึ่งถังนะครับ ฝา ฝาเป็น ฝาคาร์ตอนนะครับ เนี่ย ฝาอย่างเงี้ย ฝาใหญ่อย่างเงี้ย หนึ่งฝานะครับ ผมว่ามันก็น่าจะพอดีอยู่นะ เพราะว่า อาจ ควันนิดๆนะครับ ไม่ควันเยอะมากนะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูนะครับ อ่าพอเราสตาร์ท ได้อย่างนี้แล้วแล้วก็เราปิดโชว์นะครับ อ่านะครับ อันนี้เป็นการจูนรอบครึ่งนะครับ รอบครึ่งประมาณนี้สำหรับผม ตัดได้นะครับ ตัดได้อยู่นะครับ ผมอาจจะ จูนนิดหน่อยนะครับ เนี่ยรอบรอบครึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับ อ่า สตาร์ทง่ายนะครับ เร่งได้นะครับ ตัดได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเอาไปตัดไม้ดูนะครับ จะให้ดีนะครับ เวลาจูนนะครับ ต้อง ต้องใส่กรองอากาศนะครับ ให้ครบนะครับ อืมแล้วก็ ระหว่างจูนอ่ะ จูนจูนตัวเปล่าอ่ะมันจะมันจะนิ่งอยู่นะครับ แต่ว่า เวลาตัดไม้มันจะคนละเรื่องนะครับ ต้องเอาไปจูน จูนแล้วก็ตัดด้วยนะครับ ถึงจะเหมาะนะครับ ผมจะใส่กรองนะครับ แล้วก็ลองไปตัดดูนะครับ เพราะว่า ปกติอะถ้าถ้าถ้าจูนจูนตัวเปล่าอะเครื่องมันเบานะครับ แล้วเวลาเอาไปกินไม้อะ เครื่องมันจะเริ่มนี่เริ่มอืดๆนะครับ แต่ว่าบางทีมันก็มันก็ตัดได้นะ อ่า อันนี้ผมผมมองว่า ก็น่าจะตัดได้อยู่นะครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปลองตัดกันนะครับ ครับก็ สรุปแล้วนะครับ อรอบ อรอบ L นะครับ L ก็ อยู่ที่ราวๆรอบรอบถึงรอบครึ่งนะครับแล้วก็ รอบ H นะครับหรือรอบรอบสูงเนี่ยจะอยู่ที่ พอๆกันนะครับ ปรับหาเอานะปรับ ปรับหมุนกลับไปกลับมาเอานะครับผมผมชอบประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณรอบครึ่งนี่แหละ ถือว่ากำลังตัดสนุกนะครับก็ บางทีเราก็จูนมือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับเราก็ต้องมามาลองมาลองกินไม้ดูนะครับ ก็ได้ประมาณนั้นนะครับสำหรับ เลื่อยของแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่รอบครึ่งนะคือรอบพื้นฐานนะครับของการจูนนะครับ ก็คือจูนให้สตาร์ทง่ายก่อนนะครับแล้วก็ค่อยค่อยจูนปรับอีกทีหลังนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ผิดพลาดแต่ประการใดนะครับ ก็กราบขออภัย ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับ กด subscribe เป็นกำลังใจให้นะครับบ้านสาพาธรรมเนาะสำหรับวันนี้ก็ ลาเพื่อนๆท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ